Happy birthday Builder ไม่ใช่ Builder นะ Builder This little lamp here will bring some comfort into your house. Oh, antique street lamp. เอิมไม่น่าจะ little เท่าไหร่ ดูทรงละ อันนี้ใครเนี่ย อุ๊ย น้องมิ้นด้วยนี่ เอิมน้องมิ้นให้บุ๊ก hardwood plank ตั้งสองอัน เหลือจะเชื่อ Happy birthday I collect some materials hope they are useful Yeah I hope so โอเคไป มาแล้ว It's your birthday today มีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากก็คือ ผมจะไปรับน้องนีโม่นะ ซึ่งเป็นน้องหมาที่ผมเล็งเอาไว้ ว่าจะเลี้ยงตั้งแต่ต้นเกมนะครับ จนบัดนี้มันก็ปลดล็อกฟังก์ชันในการรับเลี้ยงน้องหมาแล้วนะ ต้องบอกว่ารับเลี้ยงสัตว์นะ อะไรวะนะนั่นของขวัญเหรอวะนะ โอ้ my god อะไรครับเนี่ยก็ก็ก็เข้าใจว่าวันนี้มันเป็นวันเกิดนะ แต่ไม่คิดว่าของมันจะเยอะขนาดนี้ โอเคเอาทีละอย่าง ขอเปิดจดหมายก่อน จดหมายจากแม่ แม่น่าจะมาอวยพรวันเกิดชัวร์นะ Happy Birthday นะ แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วจะ โอเค ขอบคุณมาก อันนี้คืออะไร Glide Burger Gift Card รับมาก่อน ยี่สิบสี่ Winter ปีหนึ่ง ต่อไปก็อ่ะเก็บ ได้เวลาเปิดกล่องของขวัญ อะไรวะเนี่ย I heard it was your birthday so I got you this charming number to keep you warm. I hope you like it. Happy birthday จากมาเบล คุณป้ามาเบลนะให้สิ่งนี้มานะฮะ Defender Cape หนึ่ง อี เอ นะ Q Desert โอเค รับมา แฟชั่นอย่างนั้นเหรอ อ๋อเนี่ย มันเป็นยังไงชัดเช่ผ้าคลุม เอามาแทนหูกระต่ายไปก่อนแล้วกัน เวลาวิ่งจะได้มีอะไรแบบว่ายุบยับยุบยับนะ โอเคต่อไป อันนี้จากเฮดินะ Happy birthday This will help you uh, withstand some of the tough weather out here. เอา sand hat หมวกทำไมมีแต่ของแฟชั่นเนาะส่วนใหญ่ โอ้เอิมไม่เป็นไร Happy birthday อุ๊ยอ๋อแร่สิบอันนะอันนี้จากล็อกกี้นะโอ้ก็ก็สมควรแล้วที่เป็นล็อกกี้นะ This is a little something from the boys. Hope you like it. อ่า นี่ใครเนี่ย อ๋อ อาวิโอ ไดเป่าผม hair dryer. Look what I got for you birthday is a hair dryer used for clothes, hair, anything really. Just blow your worry away. <laughs> Happy birthday.
อันนี้ของเอ่อคริสตัลนะครับป้าคริสตัล Happy Birthday Builder ไม่ใช่ Builder นะ Builder This little lamp here will bring some comfort into your house. Oh, antique street lamp. เอิมไม่ได้ชลิตเดอร์เท่าไหร่ ดูทรงละ อันนี้ใครเนี่ย อุ๊ย น้องมิ้นด้วยนี่ เอิมน้องมิ้นให้บุ๊ hardwood plank ตั้งสองอัน เหลือจะเชื่อ Happy birthday I collect some materials hope they are useful Yeah I hope so Condensed Power Stone จากโอเว่นนะฮะ Happy birthday I found this and thought you could put it to good use อันนี้หาได้ง่ายๆแล้ว นับในเหมืองใหม่ อุ๊ย จากเหยียนจากหยานอย่างนั้นเหรอ ให้แร่ตั้งห้าอันเช็ดแค่เท่ก็เชื่อ I heard it's your birthday today Take some of my spare ore อ๋อแร่เหลือๆนะ Maybe you'll get me that birthday bonus with it ผมเก็บ โอ้นี่กล่องใหญ่อะอ๋อนึกว่ามีระดับแร Steel bar สามอันจากเอลซี่นะครับ I went to Hugo and got a whole bunch of useful junk for you both ขอบคุณสำหรับของขวัญ เอาขยะมาให้ เพื่อได้เย้ยกล่องแดง อะไรอะจากเพนนะครับ เหมือนจะเป็นที่อันนี้ผมด้วย Happy birthday this little brush reminded me of you ฮะ so small and fragile ทั้งเล็กและเปราะบางนะครับ จาก Unsure นะครับ อันนี้คือ Unsure ให้ Ember หนึ่งอันนะ Happy birthday Ember is really unique It's like you unique special and millions of years old เออแปลก Oh baby not so much like you อันนี้จาก Grace นะครับ ให้ Fine Delicious Avocado สามอันสามจานนะครับ Yummy and fresh avocado loved by adults and kids equally and greatly. I found the recipe to the letter uh, and it's pretty good if I say so myself. I thought you want something sweet today. Happy birthday. เดี๋ยวกล่องใหญ่ค่อยเปิด จาก Justice นะพันนี้ Happy birthday I got you a tasty dish เกือบจานแล้ว fish แล้ว Get yourself stuffed with a good birthday meal อะไรเนี่ยโอ้เห็นแล้วหิวเลย Rip fire lightly and stew in a soy เอาเป็นว่าหิว จบนับ อ่ะ กล่องใหญ่ น้ำแปดอันจากเบอร์กี้นะ เบอร์กี้ Happy birthday since you're one of our town a top water conserver I thought you deserve a treat ของโคตรเยอะ ไม่อยากจะเชื่อว่าวันเกิดจะได้ของเยอะขนาดนี้ หาน้องหมาก่อน นี่ไง พ่อมารับแล้วลูก ไป adoption นะครับ นีโม Achievement unlock can we keep it ขอเก็บไว้ได้ไหม เราไม่เอาชื่อนีโมตั้งชื่อใหม่นะ มีลาบแซลมอนแล้วเรามียำแซลมอน ไป เย้ interact อะไรได้บ้าง โอ้ เราสามารถ pet ได้แล้วนะ ลูบหัว ชัดเท่แล้วเสียงน้องหมาเนี่ย มีสายตูดด้วยนะ ดู แต่น้องไม่มีหางเสียดาย cuddle นี่คืออะไร ลูบท้องปะ อ๋อ อุ้มเฉยๆนะไม่มีอะไรนะ โอ้เราน้องตัวยังใหญ่ observe นี่คือแค่มองเฉยๆนะไม่มีอะไรนะครับ
Remember,
อะไรคือ lead
plenty of our wonderful town's treats can be found in the Blue Moon Saloon.
อ๋อ ให้น้องตามมาเนี่ยเหรอ โอเค นี่ไง ยำแซลมอน please select which pet you wish to assign มีหนึ่งตัวท้วนนะครับ เออ โอ้ นี่ไง สัตว์เลี้ยงจะนอนหลับ เออประมาณตีสามถึงเจ็ดโมงเช้านะ ลองไป explore ดูไหมลูก เอาแบบง่ายๆก่อน อ่ะ collection